อุ้ยยายบอลยายบอลทำไมเลอะเทอะอย่างนี้ เฮ้ย มาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
หนูแม่
อยู่บนต้นไม้ ลงไม่ได้ต้องให้พ่อช่วยเมื่อกี้เห็นบอกไม่อยากลงอ่ะทำเท่อยู่อ่ะ
พอแอปหน่อยเลย
เอาอันไหนชี้ที่รูป
มุมนี้ชัดดี อันนี้จ้า
ว้าว เย้โคกเป็นโคก
เย้ เอาฟ้าเป็นปิกาจู
โอ้ย
ปิกาจู
อุ้ยน่ารัก
นี่
ว้าว อย่างเท่เลยนะคะ
เต็ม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 เบทแมน
นี่หมายซองเย็น
เออ วันนี้อากาศดีจังเลย เฮ้ย มาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ใช้ชีวิตบนบ้านต้นไม้ค่ะ
ไหนบ้านไหนบ้านอยู่อ่ะ ไม่มีบ้านเลย
นี่มันไม่มีบ้าน
แต่ว่าอยู่บนต้นไม้เหรอ มากับใครคะเนี่ย
กับแม่ด้วย
แม่อยู่ไหนอ่ะ แม่เธออยู่ไหนอ่ะ
นั่นแม่เป็นตากล้องอ่ะ
โอเคค่ะ
ตากล้องคือ
หมอนไปไหนคะ ไปเย ไปตักปลาเหรอคะ
ไอเต็มไอเต็ม
ไอติมมา
หนูแม่
อยู่บนต้นไม้ ลงไม่ได้ต้องให้พ่อช่วยเมื่อกี้เห็นบอกไม่อยากลงอ่ะทำเท่อยู่อ่ะ อะไรคือทำเท่อยู่อ่ะ
ก็อยากได้ไอติมอ่ะ
เออ ไป
กระโดดกระโดดลง
ไอติมเยอะไอติมไป
เออไป
อืม ไปไอเกนไฟโปเกมอนก็มีโหมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ไหมยืนนี่แหละขึ้นใหม่
เลี้ยงไอติมเพื่อนใหม่
ยืนยืน
อืม
เดี๋ยวแอปแอปพอแอปหน่อยเลย
เอาอันไหนชี้ที่รูปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชี้ที่รูปแล้วเดี๋ยวเขาเปิดให้
แอปถ่ายรูปเลยนี่มุมนี้มุมนี้ชัดดี
ชื่ออะไรคะ
นาดาค่ะ
นาดารู้จักยายไหมไหมยายไหมชวนเล่นเคยดูไหม
อืม ใครชอบ
ชวนใครเล่นไม่รู้แต่ว่า ชวนนาดาเล่นได้ไหมอะ
ใช่ไงอันไหน
อ่ายายไหมเอาอันนี้ห้าบาท
จ้า เดี๋ยวมันเอาอะไรชี้
เอาดิโปเกมอนนะไหมโปเกมอนช้างก็มี
ปิกาจู
ไปเออเออ
เอาอันนี้นะ อันนี้นะคะ
อันนี้ อันนี้เหรอ
อันนี้หรืออันนี้
อ่าดีจ้าก่อนดีจ้า
ว้าว
เย้
เย
เย้้แม่แหม่มเอาแอปเปิลนะคะ
ไป
ไปเราไปแกะไอติมกัน
แม่ แม่
แกะไอติมกันเลยนะคะ ของของพี่ลาซอนแกะแล้วเป็นรูปอะไรลูก
ตำรวจกิน
น้องนาดา เป็นโค้กหุ้ย
นะ
ใยไหมยายมอนโปเกมอนของ ใยไหมก็เป็นโค้กเหมือนกัน
แม่คอมเมนต์ต่อ
อุ้ยเด็กๆกินไอติมแล้วต้องทำยังไงคะ เก็บอะไรคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะไป ไปทิ้งลงถัง
ไปทิ้ง
นี่ของ ใยหม่อนเป็นโปเกมอน
ของหนูเป็นโค้ก
เป็นโคก
เอาพ่อไปเป็นกระจู
โอ้ย
ปิกาจ
อุ้ยูน่ารัก
เออ
อืม พี่พี่ๆอร่อยไหมพี่พี่
เนยอืม
อุ้มอุ้มอุ้มลงลง
พี่นันดาคอมเมนต์อะไรไหม
ไม่ได้คอมเมนต์ดูเฉยๆ พี่ก็บอก ไม่ว่างกินอยู่เข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ว่างกินอยู่อ่ะ
เดมอนข้าเลือกนาย นี่
ว้าว อย่างเท่เลยนะคะ
เต็ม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 เบ็ดแมน
อร่อยไหม ขอชิมนิดนึงนะคะ
เย็นเย็นเย็น
อืมอืมสดชื่นมันเป็นเหมือนหวานเย็นมากกว่าไอติมอุ้ยยายบอลยายบอลทำไมเลอะเทอะอย่างนี้อ่ะอยู่ปอ
ใช่
ไม่ใช่หนูเองข้อสอบ
อะไรคะ ปอสองอ่ะ เอาอีกไหมโปเกมอน
และ
หมายความว่า
เนี่ยไงก็ตามตัวเลย
แบะ
แบทแมน
เอ้ยรู้จักด้วยยายหมอนกินอีกเนาะ
มา
ซูโม่กับมัชเมลโล่ น้ำเขียวหนึ่งสดชื่นไหมคะ
สดใช่ไหมคะ
โอ้โหโอ้โหคึกมากค่ะ คือออกกำลังกาย นับนับอยู่ในใจค่ะวัยรุ่นรักสุขภาพมากครับ กินเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายต่อเลย นี่เพื่อเผาผลาญแคลอรี่นะครับระวังค่ะ
เฮ้ยพ่อน้ำเม็ดอะไรอ่ะ
ไหนคะ
นั่นน่ะ
อ๋อ เม็ดหมากค่ะ
หกสิบหกเอ็ดหกสิบสองหก
เออ เพื่อสุขภาพนะครับกินไอติมเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายเลย นักปีนต้นไม้นักปีนเขา
ระหว่างคอนเสิร์ตออกคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อค่ะถ้าไม่ว่าชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์นะคะอยากให้ทำคลิปอะไรบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไหน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย